สวัสดีครับ ก็กลับมาพบกับผมนะครับ Asuradech นะครับ จากบล็อก asuradech dot com นะครับสำหรับในเทปสัมภาษณ์ในวันนี้นะครับ เราก็ได้รับเกียรตินะครับ จาก บุคคลท่านหนึ่งนะครับ ที่กำลังเป็นที่น่าจับตามองนะครับ บนโลกออนไลน์นะครับ ก็คือคุณต้ากวินนั่นเองนะครับ จาก Aommoney.com นะครับ สวัสดีครับคุณต้าครับ
สวัสดีครับ
ครับ รบกวนคุณต้าแนะนำตัวสักนิดนึงครับผม
ครับ ต้ากวินมาครับ ครับก็ต้ากวินนะครับ ก็เป็นนักออมหุ้นนะครับ เขียนบล็อกอยู่ที่ Aommoney.com นะครับ
ครับผม ตอนนี้เนี่ยประเด็นที่น่าสนใจของของคุณต้าเลยก็คือว่า
ครับตอนนี้ ครับ
ตอนนี้เนี่ยเห็นว่ามีผลงานการเขียนหนังสือเล่มใหม่ออกมานะครับ
ครับ
ชื่อว่าออมหุ้น
ออมหุ้นออมความสุข
ออมความ ความสุขนะครับ ช่วยรบกวนแนะนำที่มาที่ไปนิดนึงครับว่าเป็นมายังไงครับหนังสือเล่มนี้
ครับ คืออย่างนี้ครับ หนังสือออมหุ้นออมความสุขเนี่ย มันเป็นหนังสือที่เริ่มแรกเนี่ย ผมอยากจะแนะนำวิธีการลงทุนในอีกรูปแบบหนึ่งที่เป็นทางเลือกนะครับ เพราะว่าเดิมทีถ้าเกิดเราเข้าไปในร้านหนังสือเนี่ย เราจะเห็นว่ามันมีหนังสือการลงทุนในหุ้นหลายแบบ
ครับ
แต่หลักๆแล้วเนี่ยก็มีที่เป็นแบบ value investor ใช่ไหมครับ อีกแบบหนึ่งเนี่ยก็คือการใช้เทคนิคอลแต่มันก็มีอีกแบบหลายๆแบบเนี่ยแหละ แต่ว่าหลักๆมันมีอยู่สองแบบ คราวนี้เนี่ยผมก็มองว่าจริงๆแล้วมันก็มีอีกรูปแบบหนึ่งเนี่ยคือการเอาเงินไปออมในหุ้นนะครับ
อือฮึ
ซึ่งมันน่าจะเป็นประโยชน์กับนักลงทุน ซึ่งเป็นมนุษย์เงินเดือนหรือคนที่มีรายได้ไม่เยอะมาก แต่ต้องการลงทุนสร้างความมั่งคั่งให้กับตัวเองในอนาคต ด้วยวิธีการมองธุรกิจอย่างไม่ยาก
ครับ
ก็เลยเป็นที่มาที่ไปของการสร้างหนังสือเล่มนี้ แต่ว่าในหนังสือเล่มนี้ครับ เดิมทีเนี่ยถ้าเกิดเราหลายๆคนอาจจะรู้จัก Dollar Cost Average มานะครับ ก็คือการซื้อเฉลี่ย
อือฮึ
โดยการที่เอาเงินไปแบ่งซื้อซื้อซื้อในแต่ละเดือนนะครับ ซึ่งมันก็มีอยู่ในหนังสือหลายๆเล่มที่เป็นเรื่องการลงทุนอยู่แล้วล่ะ เพียงแต่ว่าในหนังสือทั่วไปเนี่ยเขาก็จะพูดว่าการซื้อแบบนี้เป็นการซื้อแบบเฉลี่ยต้นทุน ซึ่งมันจะมีอยู่ประมาณหน้าถึงสองหน้า ซึ่งอธิบายเรื่องนี้ใช่ไหมครับ
ครับ
ผมเลยคิดว่าจริงๆแล้วเนี่ยถ้าเกิดเราเอาวิธีซื้อเนี่ยมาตีให้มันเป็นลักษณะของการบริหารเงินเพื่อการลงทุนของบุคคลสักคนหนึ่งให้มันเป็นแบบ how to ครบวงจรเนี่ยมันน่าจะมีประโยชน์มากกว่าพูดแค่ว่ามันเป็นวิธีการซื้อนะครับมันก็เลยเป็นที่มาที่ไปว่าเราจะบริหารเงินยังไงเพื่อให้มีการลงทุนได้อย่างมั่งคั่งและเราจะสร้างความสุขอย่างไรให้กับชีวิตเรานะครับก็เลยเป็นที่มาที่ไปของการซื้อทำหนังสือเล่มนี้ขึ้นมา
ครับผม ครับ ครับ จริงๆแล้วก็เหมือนกับว่า
ครับ
เราแตกประเด็นจากประเด็นหนึ่งนะครับ เอามาขยายความ
ใช่
ให้มันลงลึกรายละเอียดมากยิ่งขึ้น
ใช่ครับ ใช่ครับ แล้วก็ตีเป็นโมเดลเลยขึ้นมาว่าถ้าเราอยากจะลงทุนเนี่ยมันมีตั้งแต่ต้นจนจบอย่างไรบ้าง
แล้ว ครับ ก็เลยเป็นเหมือนกับว่าหนังสือเล่มนี้เนี่ยอ่า
ครับผม
ตอบสนองช่องว่างทางการตลาด
ครับผม
สำหรับนักลงทุนที่เป็นมนุษย์เงินเดือน นะครับ
จริงๆผมว่ามันเป็นวิธีการที่ทุกคนทำได้นะครับอาจจะไม่ใช่มนุษย์เงินเดือนอย่างเดียวแต่ว่า
อ๋อ
มันมันมันได้ทุกอย่างนะเพราะว่ามันคือการที่เราเปลี่ยนจากการที่เราออมเงินไปเป็นการออมหุ้นแทนนะครับ
ครับ ครับผม
คือการออมเงินกับการออมหุ้นเนี่ยมันมีความแตกต่างกันอย่างก็คือ สมมุติถ้าเกิดเราออมเงิน ในบัญชีธนาคารใช่ไหมครับเรามีเงิน เราก็ค่อยๆฝากเข้าไปฝากเข้าไปแต่ว่าถ้าเกิดเป็นหุ้นเนี่ยเราก็เอาไปซื้อหุ้นซึ่งหุ้นมันจะมีความเสี่ยง
ครับผม
ความผันผวนของราคาหุ้นใช่ไหมแต่ถ้าเกิดเรายึด concept ในการออมหุ้นโดยการที่เรามองว่าถ้าเราเอาเงินไปลงทุนเดือนละครั้งเนี่ยหุ้นขึ้น มันก็มีความสุขที่เราจะได้เห็นราคาขึ้นหุ้นมันขึ้นไปเรื่อยๆถูกไหมฮะ
ครับ
แต่ถ้าเกิดหุ้นลงเราก็จะมีความสุขว่าเอ๊ะตอนนี้เราได้หุ้นจำนวนเยอะขึ้นเรื่อยๆ แต่อันนี้คือภาพระยะสั้นนะครับถ้าเป็นภาพระยะยาวเนี่ยมันคือถ้าเกิดเรามองว่าธุรกิจที่เราเลือกมันมีการเติบโตเป็นอย่างดีเนี่ยสุดท้ายแล้วในระยะยาวหุ้นมันจะขึ้นเรื่อยๆแล้วมันจะสร้างพอร์ตการลงทุนของเราอย่างเติบโตได้เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยถ้าเกิดเราเนี่ยอยากจะลงทุนในลักษณะนี้นะครับมันไม่จำเป็นจะต้องแบบว่าเป็นมนุษย์เงินเดือนเท่านั้น
อือฮึ ครับผม
คนรวยคนจนทำได้หมดเพราะว่ามันเป็นการผ่อนความรวย
อืม ครับ
อ่า
พี่ต้าช่วยช่วยอธิบาย
และ ลดความเสี่ยงด้วย
คำว่าผ่อนผ่อนความรวยหน่อยฮะ
ครับ ผ่อนความรวยลักษณะเนี่ยสมมติเหมือนเราฝากเงินธนาคารใช่ไหมครับ
ครับผม
วันแรกเราฝาก หนึ่งพัน บาทเรามี หนึ่งพัน วันที่สองเราฝากอีกหนึ่งอ่าอีกเดือนหนึ่งเราฝากอีก หนึ่งพัน ใช่ไหม
ครับ
คือความรวยเนี่ยมันค่อยๆสะสม ถูกไหมครับ
อืม
แต่เรามีเป้าหมายแล้วว่าในอนาคตเราอยากจะมีเงินสักล้านนึง เราก็ค่อยๆสะสมไปทีละนิดทีละนิดทีละนิดนะฮะ อันนี้คือการฝากเงินแต่การฝากในหุ้นนะครับมันก็เหมือนกับการที่เราเอาเงินไปลงทุนแต่มันจะมีความเสี่ยงมากยิ่งขึ้นแต่ถ้าเกิดหุ้นมันมี
ครับ
การเติบโตที่ดีอะครับ มันจะได้ผลตอบแทนมากกว่าการฝากเงินอยู่แล้วเพราะการฝากเงินเนี่ยปัจจุบันดอกเบี้ยเนี่ยมันก็น้อยใช่ไหม ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์
ใช่
แต่ว่าถ้าเกิดการทำธุรกิจการ การเติบโตในธุรกิจที่มันมีความเสี่ยงขึ้นมาเนี่ยผลตอบแทนมันอาจจะเป็น สิบถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็ได้
ครับ
เพราะฉะนั้นแล้วเราก็เหมือนกับค่อยๆเอาเงินไปฝากในหุ้นเรื่อยๆยิ่งเราฝากมากการเติบโตยิ่งสูงขึ้น
อืม
เราก็ยิ่งรวยขึ้นนะครับ
ครับผม อืม
เพราะว่าหุ้นเนี่ยมันจะมีผลตอบแทนทั้งในเรื่องของมูลค่าที่เพิ่มขึ้นจากการดำเนินงานของกิจการนั่นก็คือราคาหุ้นอีกอย่างนึงก็คือการที่การที่มีการ
ครับ
จ่ายเงินปันผลให้กับผู้ถือหุ้นนะครับ เนี่ยแหละมันคือการรวยผ่อนส่ง
ครับผม ก็คือว่าถ้าเรามีความรู้ในเรื่องการออมหุ้น
ครับ
นะครับมันก็จะสามารถที่จะ
ครับ
อ่า เขาเรียกว่ามีผลตอบแทนที่สูง
สร้างผลตอบแทนได้
แล้วก็ที่เร็วกว่าการฝากธนาคาร
ใช่ อ่าถูกต้องครับ
ครับผม แล้วอ่าเนื้อหาภายในหนังสือออมหุ้นออมความสุขเป็นยังไงบ้างครับ
ในหนังสือเนี่ยมันก็จะบอกว่า ปกติแล้วนะถ้าเกิดเราไปลงทุนในตลาดหุ้นเนี่ยเราจะต้องพบอะไรบ้างหุ้นมันมีขึ้นมีลงถูกไหมครับ
ครับ
เดี๋ยววันนี้สิบบาทวันรุ่งขึ้นสิบสองบาทแล้วก็ลงมาเก้าบาทคนก็แบบเอ๊ะเราจะซื้อหุ้นในราคาไหนดี
อืม
บางคน ประเมินมูลค่าหุ้นไม่เป็น แต่ก็รู้ว่าหุ้นมันขยับไปขยับมาผมก็เลยมองว่าถ้าเกิดเราซื้อด้วยวิธีการเฉลี่ยต้นทุนเนี่ย มันก็ทำให้เราเนี่ยสามารถลดความเสี่ยงในการลงทุนได้อันนี้เป็นเรื่องที่หนึ่งนะ
ครับ
พอต่อมาผมก็จะมองว่า เอ๊ะ แล้ววิธีการที่เราจะเอาเงินมาลงทุนเนี่ยเราจะต้องทำยังไงบ้างมันก็จะมาอยู่ในประเด็นของการ บริหารเงินรายรับรายจ่ายเพื่อเอาเงินออมมาเป็นเงินลงทุนถูกไหมครับ
ครับ
อ่า ต่อมาก็คือเมื่อเรามีเงินมาลงทุนแล้วเรารู้หลักการในการลงทุนด้วยการลดความเสี่ยงแล้วต่อมาคือจะเลือกเลือกธุรกิจแบบไหนดี ผมก็จะสอนว่า
ครับ
วิธีการเลือกธุรกิจเราต้องดูอะไรบ้างธุรกิจมันต้องมีกำไรวิธีวิธีดูกำไรดูยังไงนะครับ
ครับ
แล้วก็ จะดูว่าเงินมันจะต้องไปที่ไหนในเชิงของธุรกิจได้กำไรมาบริษัทเอาไปขยายต่อไหมกิจการหรือว่าเอาไปปันผลผู้ถือหุ้น ทรัพย์สินหนี้สินควรจะเป็นยังไงในบริษัทนะครับ
ครับผม
และอีกส่วนหนึ่งซึ่งจริงๆมันเป็นส่วนก่อนหน้าที่จะดูเรื่องเกี่ยวกับงบการเงินแหละก็คือความได้เปรียบทางการแข่งขันของธุรกิจ ถ้าเกิดธุรกิจมีกำไรดี มันย่อมมีคู่แข่งถูกไหม
ใช่
เดี๋ยวก็มีคนเข้ามา แบบว่าโอ้มาแข่งแข่งแข่งแต่ธุรกิจบางธุรกิจเนี่ยเขาสามารถปกป้องความได้เปรียบของเขาได้ด้วย เนื้อหาความได้เปรียบในด้านต่างๆของเขานะครับ
ครับผม
เช่นความเชี่ยวชาญเฉพาะทางเรื่องเกี่ยวกับอำนาจการต่อรองต่างๆนะครับเขาก็จะมีความได้เปรียบของเขาผมก็จะแสดงให้เห็นว่า ธุรกิจแบบไหนล่ะที่ ได้กำไรดีและ คู่แข่งเข้ามาสู้ก็แพ้และมันน่าจะเติบโตในระยะยาวเพราะว่า
อืม
เทรนด์ของกิจการมันมีและมันก็สามารถเติบโตได้เรื่อยๆได้นะครับ
ครับผม อ๋อก็คือสอนดูหลักการ
เรื่องก็จะเป็นประมาณอย่างเงี้ย
สอนดูหลักการ
คือจริงๆมันเป็นหลักการง่ายๆเลยครับว่าจะลงทุนยังไงให้ปลอดภัยเอาเงินที่ไหนมาลงทุนและลงทุนกับอะไร
ครับผม อืม
แล้วสิ่งนั้นต้องเป็นแบบไหนแค่นั้นเองมันเป็นวิธีการง่ายๆเลยเบสิกใครๆก็ทำได้อะครับ
ครับผม อืม ครับ แล้วทีนี้เนี่ยอ่าหนังสือนี้เหมาะเหมาะกับใครบ้างครับผม
ครับ ผมว่าจริงๆอ่ะมันเป็นการลงทุนมันมันเหมาะกับมันเหมาะกับใครคนที่ อ่าอยากเริ่มต้นการลงทุนนะครับอันนี้เป็นหลักเลย
ครับ
คือไม่รู้เรื่องการลงทุนมาก่อนแต่อยากรู้ว่าจะลงทุนยังไงให้ปลอดภัย บางคนอาจจะกลัวหุ้นนะครับ
ครับผม
รู้ว่าอ่าหุ้นมันขึ้นลงขึ้นลงน่ากลัวแต่ว่าด้วยหลักการเนี้ยมันทำให้คุณไม่กลัวเรื่องการลงทุนในหุ้นแน่นอนนะครับเพราะว่ามันจะพูดถึงการลดความเสี่ยงจากการซื้อแบบเฉลี่ยต้นทุนหรือ dollar cost average นะครับ แล้วก็คนที่อยากจะสร้างความมั่งคั่งโดยที่ไม่ต้องเข้าไปยุ่งกับตลาดหลักทรัพย์มากนะครับคือไม่อยากไป ไปคำนวณอะไรเยอะแยะไม่อยากไปปวดหัวกับการดูกราฟไม่อยากไปปวดหัวกับราคา ขึ้นลงในแต่ละวันนะครับ คนเหล่านี้ก็สามารถมาใช้วิธีการลงทุนแบบนี้ได้คือจริงๆแล้วเนี่ยผมเคยนั่งสังเกตดูนะว่าคนที่ชอบแบบนี้เป็นใคร
ครับ
คิดว่าเป็นใครบ้างให้ทาย
อืม มนุษย์เงินเดือน
คิดคิดคิดว่าเป็นใครบ้างให้ทายครับ
อ่ามนุษย์เงินเดือน
อันนี้คือมนุษย์เงินเดือนใช่ไหม
อ่า
แต่ผมจะบอกให้นะตั้งแต่ที่ผมทำ ตั้งแต่ผมทำสถิติมาเนี่ยคุยกับหลายๆคนน่ะมันทุกวัยเลยเด็กก็ชอบเพราะว่าเด็กไม่อยาก
ครับ โอ้
ไม่อยากจะ คือเด็กไม่มีตังค์จำนวนมากในการที่จะไปซื้อเยอะๆเขาก็เลยใช้วิธีการผ่อนแบบนี้นะครับการค่อยๆซื้อหุ้นทีละนิดทีละนิด
อ๋อ
มนุษย์เงินเดือนก็ชอบ
ครับ
ถามว่าคนแก่ชอบไหมคนแก่ก็ชอบเพราะเขาอยากจะสะสมความมั่งคั่งให้กับลูกหลานด้วยวิธีการที่ปลอดภัย เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยที่ผมดูมานะใครก็ลงทุนแบบนี้ได้หมด
อืม
ทุกสาขาทุกอาชีพคนรวยคนจนไม่ว่าอายุเด็กหรือแก่
อ๋อ ครับผม
เอาวิธีนี้ไปใช้ได้กับการลงทุนได้ทุกอย่างนะครับ
ครับผม
จะเป็นหุ้นก็ได้จะเอาไปใช้ในการฝากเงินธรรมดาก็ได้หรือเอาไปซื้อตราสารหนี้ก็ได้
อ๋อ
นะครับ
ครับผม
ก็มันก็คือการวิธีการออมอย่างหนึ่งแหละเพียงแต่ว่าเปลี่ยนรูปแบบรูปแบบในการออมไปออมในสินทรัพย์ที่แตกต่างกัน
ครับ
นะครับ
ก็คือว่า
อ่า
ไม่จะเป็นมือใหม่ก็เริ่มจากหนังสือเล่มนี้ได้เลย
ได้เหมือนกันครับ
ครับผม
ได้ครับ
โอเค
ให้ลูกอ่านก็ได้นะผมว่า
<laughs> โอเคครับทีนี้เนี่ยอาตอนนี้เนี่ยมีประเด็นที่น่าสนใจอย่างหนึ่งนะครับ
ครับ
เกี่ยวกับที่คุณต้านะครับออกหนังสือเล่มนี้มาเนี่ย แล้ว
ครับ
เป็นการพิมพ์เองด้วยใช่ไหมฮะ หรือ
อ่าทำเป็น
โดยโดย
E-book ด้วยแล้วก็พิมพ์ด้วยครับ
ครับโดยที
โดยที่ผ่มมี partner คือสำนักพิมพ์ Sci Publishing
อืม ครับ
นะครับ
แล้ววิธีการสร้าง connection โดยที่เรา ไม่ต้องไปติดต่อสำนักพิมพ์เนี่ย ไม่ทราบว่าคุณต้ามีประสบการณ์ในการแชร์กับเรายังไงบ้างครับ
คืออย่างนี้ครับ ผมจะบอกว่าในตลาดหนังสือเนี่ย ถ้าเกิดคุณอยากจะเริ่มเขียนหนังสือใช่ไหม
ครับ
คุณก็ต้องไปติดต่อว่าสำนักพิมพ์สนใจเรื่องราวของคุณหรือเปล่า หรือถ้าเกิดคุณมีชื่อเสียงปุ๊บเนี่ย
อืม
เดี๋ยวสำนักพิมพ์ก็จะมาคุยกับคุณว่าทำหนังสือกับเขาไหม
อืม
แล้วช่องทางส่วนใหญ่ของสำนักพิมพ์เนี่ย ก็จะไปอยู่ในช่องทางที่เป็นร้านหนังสือ
ครับ
นะครับ แล้วก็มีการขายไปยังลูกค้าที่ต้องการอ่านหนังสือเล่มนั้น คราวนี้เนี่ยในมุมมองของผมนะที่ผมดูลักษณะของการทำธุรกิจของหนังสือในตลาดปัจจุบันเนี่ย คือมันจะมีการทำ marketing เนี่ยในช่องทางจำหน่ายเป็นหลัก โดยบางครั้งเนี่ยผมเดินเข้าไปในหนังสือผมยังไม่รู้เลยว่าคนเขียนเป็นใคร <laughs> นะครับ
<chuckles>
แต่ว่าโอเคหนังสือเล่มนี้มันขายเรื่องนี้เรื่องนี้เรื่องนี้มันอยู่ในหมวดต่างๆผมก็จะรู้จักจากการที่ผมไปเดินหาตามหมวดต่างๆ แต่ว่าผมว่าช่วงหลังเนี่ยเทรนด์มันก็เปลี่ยนไปเยอะนะ อย่างหนังสือที่เป็นหนังสือด้านการลงทุนเนี่ยมันจะเป็นในลักษณะของการนำ
ครับ
case study ของคนที่มีความสำเร็จนะครับ อาจจะไม่ใช่หนังสือการลงทุนอย่างเดียว อาจจะเป็นหนังสือด้านบริหารก็ได้
ครับ
นะครับ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยหลายๆคนเนี่ยที่เป็นนักนักอ่านเนี่ยเขาก็จะตามศึกษา case study ของบุคคลที่เขาสนใจนะครับ
ครับผม
พอเขาศึกษาคนที่เขาสนใจเนี่ยไม่ว่าคนนี้จะอยู่ที่ไหนก็ตามอ่ะคนก็จะตามไปอ่านของเขาอยู่ดีถูกไหมไม่ว่าจะเป็นบล็อกหรือจะเป็นหนังสือในร้านหรือจะเป็นอะไรก็ตาม
ครับ
ทีนี้ผมว่ามันก็เป็นโอกาสอย่างหนึ่งใช่ไหม
ครับผม
ถ้าเกิดเราลองทำเองขึ้นมาดูสิว่าเราไม่ต้องผ่านช่องทางเหมือนเดิมเนี่ยมันจะเป็นอย่างไร
ครับผม
อันนี้ก็คือสมมติฐานแรกที่เราลองคิดดูนะครับ
อืม
ก็พบว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันก็มีเครื่องมือในการทำการตลาดที่เป็นเรื่องของทางออนไลน์อินเทอร์เน็ตมากขึ้นในสมัยปัจจุบันเนาะแล้วตัวเลขต่างๆที่พูดถึงการใช้งบโฆษณาของอินเทอร์เน็ตอ่ะมันก็สูงขึ้นเรื่อยๆ
ครับผม
ก็ว่าเอ๊ะมันก็น่าสนใจที่เราจะลองทางนี้ดูแต่ไม่ได้ปฏิเสธนะว่าทางเก่าไม่ดีนะ
อืม ครับผม
เป็นทางที่น่าลองก็เลยเอ๊ะเราลองดูดีกว่าว่าถ้าเกิดเราเนี่ยเปิดช่องทางใหม่คนจะซื้อหรือเปล่านะครับ
อืม
ก็เลยลองเปิดช่องทางนี้ดูแต่ผมยังเชื่อว่าคนจำนวนมากก็ยังชอบหนังสือเล่มนะครับ
ครับผม
อีบุ๊กก็อาจจะมีคนชอบเหมือนกันเพราะว่าเทรนด์ตอนนี้ก็คือคนเดินถือ iPad แล้วก็เปิดหนังสือเอาจาก iPad แล้วแล้วคนก็ไม่ค่อยชอบถือของเยอะๆด้วยสิถูกไหมพอมันมีเครื่องมืออุปกรณ์ที่มันสามารถดูได้ง่ายๆดาวน์โหลดมาแล้วเปิดได้อันนี้ก็จะมาตอบโจทย์ของคนรุ่นใหม่ใช่ไหมครับ
อาใช่ครับ ครับผม
แต่คนรุ่นเก่าหรือคนที่ยังรู้สึกว่าหนังสือมันต้องเป็นของจับได้
อาใช่
เราก็ต้องพิมพ์ให้เขานะครับเพราะฉะนั้นแล้วก็เลยทำเป็นออกเป็นสองรูปแบบแต่วิธีการขายเนี่ยก็เลยเปลี่ยนเป็นลักษณะของการมองเรื่องการทำการตลาดออนไลน์โดยใช้โซเชียลมีเดียเอานะครับ
ครับผม
อ่า ก็เป็นการที่ประกาศขายทางเว็บ
โอเค
โฆษณาทาง Facebook แล้วก็ให้เพื่อนมามีส่วนร่วมในการช่วยประชาสัมพันธ์กัน
ครับผม
นะครับคนก็จะรู้จักมาว่าอ๋อหนังสือของผมออกแล้วนะขายที่เว็บนี้คนนั้นคนนี้เขาซื้อแล้วยังมานั่งคุยกันเลยว่าหนังสือผมเป็นยังไง นะครับ
อืม
มันก็เลยทำให้คนเนี่ยอ่ะเริ่มเข้ามาดูเรื่อยๆว่าอ๋อหนังสือเล่มนี้เป็นอย่างนี้อย่างนี้นะ
ครับผม
นะครับซึ่งหาไม่ได้ตามท้องตลาด
ก็คือ
ก็ต้องมาที่เว็บไซต์ที่ผมจัดจำหน่าย
อ๋อก็คือว่าไม่ เราไม่ได้เข้าช่องทางช่องทางปกติถูกไหมฮะก็คือตามร้านหนังสือต่างๆอืมก็คือว่าจะ
ไม่มีครับไม่มีครับ อ่าเล่มนี้จะไม่มีตามร้านครับก็คือจะเข้ามาที่เว็บไซต์อย่างเดียว
ครับเป็นเว็บไซต์อะไรฮะ ที่ประกาศขายอยู่
ฮัลโหล
ฮัลโหลครับ
ครับผม
ครับอ่าเราจะหาซื้อทางได้ทางเว็บไซต์ไหนครับผม
ครับ ก็ ดับเบิลยู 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 ดอท ออมสต็อก ดอท คอม นะครับ A O M S T O C K ครับ ออมก็คือการออม stock ก็คือหุ้นนะครับ แล้วก็
ครับ
.com ไปเลยครับ
ครับผม
ก็จะเป็น selling page ที่ทางสำนักพิมพ์ Sci Publishing นะครับจัดทำขึ้นมา
ครับ
ก็สามารถเข้าไปสั่งซื้อ แล้วก็ไปโอนเงินที่ธนาคาร แล้วก็นำสลิปเข้าไป แจ้ง confirm การชำระเงินนะครับแล้ว
ครับผม
ทุกอย่างเนี่ยมันจะเป็นระบบเลย สำนักพิมพ์ก็จะได้รับมาว่า มีการชำระเงินมาจากคนนี้แล้ว แล้วก็จะส่งให้ถึงบ้านครับผม
ครับผม
ซึ่งผมพยายามทำการตลาดแบบใหม่นะ
อืม
เช่น ผมไปที่สำนักพิมพ์อะแล้วก็เซ็นทุกเล่มเลย แล้วก็บอกว่าคุณได้เล่มที่เท่าไหร่
อ๋อ
มันก็ทำให้ ผมรู้สึกว่าคือคนแต่ละคนเนี่ยสมมติถ้าเกิดได้หนังสือไปใช่ไหมครับ
ครับผม
คุณได้เล่มหน้าตาเหมือนเหมือนกันอะมันดูมันไม่พิเศษไง
อืม
แต่ถ้าเกิดผมใส่ว่าคุณได้เล่มที่ยี่สิบ อีกคนหนึ่งได้เล่มที่ห้าสิบ
อ๋อ ครับ
คุณว่าสองเล่มนี้มันต่างกันไหม
มันก็จะไม่เหมือนกันเลยอ่า
มันต่างกัน เพราะมันคน มันคนละเล่มใช่ แล้วผมก็เซ็นชื่อไว้ แล้วบางเล่มผมก็จะเขียนอวยพรด้วยอ๋อมันยิ่งต่างไปเลย เพราะฉะนั้นแล้วถ้าเกิดคุณได้หนังสือผมไปเนี่ย
<laughs>
แล้วถ้าคุณทำหาย คุณซื้อเล่มใหม่ มันไม่เหมือนเล่มเก่าแล้วนะ
อ่าจะไม่มี
ในขณะที่หนังสือทั่วไปมันก็เหมือนเล่มเก่าเพราะว่า
ครับผม
ลายเซ็นนั้นหนังสือนั้นที่มีเลขที่ของผม และก็คำอวยพรที่ผมอาจจะเขียนให้บางเล่ม มันก็จะไม่ซ้ำกัน
ครับผม
ถูกไหมครับ
อืมอันนี้ก็คือ
อ่าผมก็เลยพยายามจะสร้างความแตกต่างระหว่างเล่มด้วยครับ
ครับผม โอเคก็คือว่าการที่คุณต้า ขายหนังสือตอนนี้เนี่ยก็คือเป็นออนไลน์ร้อยเปอร์เซ็นต์ถูกไหมครับ
ช่องทางออนไลน์ครับ
ครับผมก็คือว่าเป็นเป็น
ร้อยเปอร์เซ็นต์
เป็นครั้งแรกหรือเปล่าครับที่ลองได้ทดสอบระบบนี้
อ่าเป็นครั้งแรกของของการทำออนไลน์เลยครับ
ครับผมแล้วผลตอบรับที่ได้เป็นยังไงบ้างครับ
ผลตอบรับที่ได้เนี่ย ยอดสั่งซื้อเนี่ยถือว่าประสบความสำเร็จใน ใน ว่ามันมันยอดเลยนะ มันเหมือนกับการที่ว่าวันแรกเปิดตัวมาก็ได้เป็นร้อยเลยครับ
ครับผม ครับผม
ผมว่ามันเหมือนกับคล้ายๆเหมือน
เยอะมากนะ
คนสงสัยผมมากเลยนะว่าคนทำไมกล้าซื้อทั้งๆที่ยังไม่เห็นของ
ครับ
ผมว่ามันคือเรื่องการที่ผมพยายามสร้างสร้างความเป็นตัวตนของผมมาก่อนแล้ว
ครับ
ว่าผมมีวิธีคิดแบบนี้ แล้วคนก็เริ่มที่จะรู้ว่าวิธีการลงทุนในลักษณะแบบนี้เป็นยังไง เพียงแค่รอของออกมา
อืม
แค่นั้นเอง
อืม
แล้วการทำการตลาดของผมไม่ต่างกับ Apple เลยนะ ลองสังเกตดู
เป็นยังไงบ้างครับ
ผม บอกว่าผมกำลังทำหนังสือ เหมือนกับที่ Apple กำลังบอกว่าเขากำลังจะผลิต iPhone รุ่นใหม่ๆ ถามว่าคุณได้จับ Apple ก่อนหน้าที่มันจะออกมาไหม ไม่ได้จับถูกไหม
อา
แต่เมื่อวันที่ Apple บอกว่า Apple กำลังออก ทุกคนไปต่อคิวเพื่อซื้อ Apple โดยที่ทุกคนอยากได้อะยังไม่เห็นของก็ต่อคิวเอาแล้วอะ
ครับ
ผมก็ใช้วิธีการคล้ายๆ Apple ครับ โดยการที่ผมพยายามจะเล่าเรื่องทั้งหมดให้มันน่าสนใจก่อน
อืม
แล้วถึงเวลาแล้วมันจะไม่มีข้อสงสัยว่าสิ่งที่เป็นระบบความคิดที่ผมพยายามจะนำเสนอคืออะไร
ครับ
ซึ่งมันต่างกับหนังสือเล่มอื่นที่อาจจะไม่ได้ประชาสัมพันธ์อะไรมาก แต่คุณก็ต้องไปหยิบอ่านก่อนว่ามันน่าสนใจหรือเปล่า <laughs> นะครับ
อ๋อ
คือผมพยายามจะสร้างความเป็นตัวตนของผมในโลกออนไลน์ก่อนแล้วว่าผมกำลังคิดแบบนี้นะ แล้วถ้าเกิดคุณสนใจจะอ่านเพิ่มเติมคุณมาอ่านในหนังสือเล่มผม
อ๋อ แล้วก็คือว่าเรานำเสนอเนื้อหาบางส่วนที่อยู่ในหนังสือ
ใช่ครับ
ครับผม
อาจจะเป็นวิธีคิดที่ผมมากลั่นกรองใส่ในหนังสือ
อืม
ในภาพเต็มๆนะครับ
ครับผม
แต่ว่าด้วยความที่ผมเขียนบล็อกอะไรอยู่แล้วเนี่ย ผมมีวิธีคิดที่เป็นแกนของผมอยู่แล้วล่ะ
ครับ
เพียงแต่ว่าหลายๆคนอาจจะได้ how to ทั้งหมดในเล่มเดียวกันนี่แหละมันก็เลยเป็นที่มาว่าทำไมหนังสือผมเนี่ยถึงสามารถขายได้รวดเร็วตั้งแต่วันที่เปิดตัว
ครับผม อืม
นะครับ
ถ้า ถ้าคุณต้าตั้งไว้เป้าหมายไว้ที่ ที่ หนึ่งร้อย อะครับ ผลตอบรับที่ได้นี่ได้ประมาณเท่าไรครับ
ครับผม โอ้ยผมว่าผมได้ ผมว่าจริงๆแล้วเนี่ยแฟนเพจผมเนี่ยให้เกินร้อยแล้วนะ <laughs> ดีใจมากได้เกินร้อยจริงๆผมไม่ได้มองเรื่องเกี่ยวกับมูลค่าเงินที่ผมจะได้นะแต่ผมอยากจะให้ความสุขกับคนอื่น
<laughs> ครับผม ครับ อืม
ที่ว่าเขาอยากจะรู้วิธีคิดของเรา เขาเอาไปใช้ประโยชน์ในชีวิตของเขาได้ในการลงทุนให้ปลอดภัยอย่างเงี้ยครับ
ครับ
ผมว่ามันเป็นอะไรที่มีความสุขมากกว่าเงินอีกนะเงินมันก็สำคัญแหละ
อืม
แต่ว่าสิ่งที่เรามอบให้คนอื่นอ่ะ บางทีผมรู้สึกว่ามันสำคัญกว่า
ครับผม
นะครับ แล้วถ้าเกิดเขาสามารถบอกต่อกันเรื่องเกี่ยวกับวิธีการแบบทาง เลือกแบบนี้ขึ้นมาเนี่ย ผมว่าสุดท้ายแล้วเดี๋ยวพอคนมาสนใจมากขึ้นเรื่อยๆคนมันมีความสุขงานกับการลงทุนอย่างปลอดภัยแล้วเดี๋ยวหลังจากนั้นเนี่ยเรื่องรายได้เรื่องเป้าหมายอะไรของผมมันตามมาที่หลังเอง ผมไม่ได้ซีเรียสเลยแต่ว่าเดี๋ยวมันมันคงจะตามมานะครับ
อืม ครับผม <chuckles> โอเค
ครับ
ทีนี้หลายคนอาจจะสงสัยครับว่า อ่า อาจหลายๆคนอาจจะมีผลงานที่เขียนเก็บเอาไว้บ้างแล้วเกี่ยวกับหนังสือ นะครับ
ครับ
ทีนี้เขาอาจจะสงสัยว่าเอ๊ะแล้วถ้าเราจะเริ่มต้น
ครับ
ขายบ้างขายแบบคุณต้าบ้างเนี่ย คุณต้ามีคำแนะนำเริ่มต้นยังไงบ้างครับ
ครับ คืออย่างนี้นะผมมาเห็นคนจำนวนมากเนี่ยอยากจะขายของออนไลน์อยากจะทำ อะไรก็ตามที่เป็นออนไลน์ไม่ใช่หนังสือเพียงอย่างเดียวนะ
ครับ
แต่ว่าถ้าเกิดคุณมาถึงปุ๊บเนี่ยคุณมีเป้าหมายว่าคุณจะทำอะไรก็ได้ที่เป็นออนไลน์อ่ะ มันสำเร็จยากมาก
อืม
ขอบอกเลยว่าสำเร็จยากมาก อย่างเช่นตัวอย่างนะอยู่ๆก็มีความคิดขึ้นมาว่าผมอยากจะขาย ผ้าขนหนูอย่างเงี้ย
ครับ
แล้วก็เปลี่ยนเป็นโลกออนไลน์นะครับ แต่ ถามว่าคุณเอาที่ไหนมาขายคุณไปซื้อคนนั้นมาขายคนนี้มาขายโอ้ทุกคนมันขายเต็มไปหมดเลย แต่สิ่งที่มันสำคัญที่สุดในการขายของในโลกออนไลน์ไม่ว่าจะเป็นการขายของธรรมดาหรือขายหนังสือเนี่ยมันคือการให้ความเป็น branding หรือความเป็นตัวตนของเรานะครับ ซึ่งถ้าเกิดเราสามารถ สร้างตลาดที่ทำให้คนรู้จักเราขึ้นมาแล้วเนี่ยมันจะมีความไม่เหมือนใครมันจะมีความพิเศษ ผ้าขนหนูของเรามันจะไม่ต่างมันจะแบบ กลายเป็นผ้าขนหนูที่ไม่เหมือนคนอื่นนึกออกไหมครับ
อืม
วิธีการทำหนังสือก็เหมือนกันถ้าเราใส่ความคิดใส่เรื่องราวที่มันเป็นตัวของเราและทำให้คนรู้สึกว่าความคิดของเรามันน่าสนใจขึ้นมาเนี่ย มันคืออะไรที่ perfect มากเลยนะ
ครับผม
มันจะไม่เหมือนคนอื่นมันจะต่างกับการที่เราไปอ่านหนังสือคนอื่นมาและเขียนลอกคนอื่นมาครับมันไม่ใช่ตัวตนของเราไง แต่ถ้าเกิดเราสามารถทำอะไรแบบนี้ขึ้นมาได้เนี่ย
อืม
เราก็ทำการตลาดในมุมมองที่ว่าเราคิดแบบนี้นะมีใครเห็นแบบนี้ยังไงบ้างถ้าคนสนใจครับเขาจะวิ่งเข้ามาหา
ครับผม
แน่นอน ครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยการเริ่มต้นเนี่ยมันต้องเริ่มต้นจากการสร้างความเป็นตัวตนของเรา
อืม
การใช้ความคิดไอเดียความเป็นตัวตนของเราในการแสดงให้สังคมรู้ว่าเรากำลังคิดอะไรอยู่แล้วมันต่างยังไงกับคนอื่นแล้วมันสามารถทำให้คนอื่นเนี่ยประสบความสำเร็จอย่างไรได้บ้าง
ครับ
เนี่ยแหละคือมันคือจุดแรกที่เราจะต้องสร้างขึ้นมาก่อน
อืม
แล้วหลังจากนั้นนะครับเรื่องเทคโนโลยีออนไลน์มันจะเป็นส่วนประกอบที่มาอำนวยความสะดวกในการช่วยเหลือเราในการให้เราไปสู่เป้าหมาย
ครับผม
นี่แหละคือหัวใจของมันในมุมมองผมนะ
ครับผม
ต้องเริ่มจากอย่างนี้
อ๋อ
ครับ
โอเคนะครับ ก็ถือว่าเป็นคำแนะนำนะครับที่เยี่ยมเลยทีเดียวนะครับ
ครับ
แล้ว
ขอบคุณครับ
ครับแล้วทีนี้เนี่ยคุณต้าอยากจะ ฝาก อะไรกับคนที่กำลังจะ ลอง เขียนหนังสือแล้วก็ ลองขายดูบ้างครับ
จริงๆผมอยากจะแนะนำอย่างนี้นะครับ คือ ผมเชื่อว่าหลายๆคนอยากขายหนังสือแหละ
อ่า
แล้วก็เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยหลายคนอยากได้ สมมุติสมมุติมาขายหนังสือออนไลน์ใช่ไหมก็คิดว่าถ้าเกิดมีคนดาวน์โหลดก็จะได้เงินค่าดาวน์โหลดเป็น passive income ของแต่ละคนนะครับ ซึ่งมันคิดอย่างนั้นมันมันคือการคิดง่ายๆ แต่ว่าความยากก็คือทำไงให้คนมาสนใจเรื่องที่เรากำลังจะเขียน
ครับ
นะครับ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยอันที่หนึ่งเลย มันจะต้องหาจุดเด่นของเราก่อนว่าเราชอบอะไร
อืม
พอเราชอบอะไรเราจะทำได้ดี ถูกไหม
ครับ
พอเราทำได้ดีปุ๊บเนี่ยเราเราจะสามารถนำเสนอบางสิ่งที่เรารู้สึกว่าเฮ้ยเนี่ยแหละมันคือสิ่งพิเศษที่เราหามาได้ แล้วคนอื่นไม่มีเหมือนเรานะครับ
ครับผม
แล้วถ้าเรานำเสนอในส่วนนี้เนี่ยไปสู่ในหลายคนที่เขามีความสนใจในเรื่องของเราขึ้นมาเนี่ย เดี๋ยวมันก็จะสามารถทำได้เอง
ครับผม
นะครับต้องเริ่มจากตัวเราเนี่ยแหละ หาเรื่องที่สนใจก่อนนะครับ
อืม
ไม่ใช่ อะไรก็ได้ อะไรก็ได้อย่างเงี้ยครับ อันเนี้ยมันมันจะยากที่จะประสบความสำเร็จได้ อย่างผมเนี่ยมาเขียนเรื่องหุ้นเนี่ย ผมก็ใช้เวลาในการศึกษามานานมากก็เกือบสิบปีถูกไหมครับ
ครับ อืม
มันไม่มีใครที่มาถึงปุ๊บจะเขียนอะไรแล้วมันขายได้เลยหรอก ถ้าเราไม่มีประสบการณ์
ครับผม
แต่พวกนี้มันใช้วิธีการสั่งสั่งสมในเรื่องของความรู้และชื่อเสียงมาเรื่อยๆครับ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยถ้าเกิดอยากเริ่มก็ค่อยๆเริ่มนะครับ แล้วก็หาประสบการณ์เขียนในมุมมองที่เราชอบเราต้องการที่จะนำเสนอนะครับ อาจจะเริ่มจากในบล็อกก่อนก็ได้ใช่ไหมครับ
ครับผม
พอเริ่มจากในบล็อกคนเริ่มรู้แล้วว่าอ๋อแนวทางของเราเป็นอย่างนี้นะ มันจะมีคนที่สนใจวิธีการของเราเนี่ยแหละ แล้วเราก็ค่อยๆนำเสนอแล้วก็นำมารวมเป็นอีบุ๊กก็ได้นะครับ แล้วเมื่อนั้นเนี่ยเราก็จะสามารถ
ครับ
สร้างเป็นรายได้ให้กับเราได้ในอนาคต
ครับผม แล้วก็สุดท้ายนี้นะครับถ้า มีคนสนใจนะครับที่อยากจะติดตามคุณต้านะครับสามารถติดตามได้ช่องทางไหนบ้างครับผม
ครับ ตอนนี้ผมก็เขียนนะครับ ในเว็บ Aommoney.com นะครับ ก็เข้า ดับเบิลยู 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 ดอท เอ โอ เอ็ม แล้วก็ M O N E Y นะครับ Aommoney ที่แปลว่าออมเงินนะครับ คือผมจะมีเว็บไซต์เนี่ยคือ Aommoney กับออมสต็อก <laughs> ออมเงินกับออมหุ้น ก็ออมเงินก็เข้าไปดูเรื่องราวที่เขียนได้
ครับ
ออมสต็อกก็คือเข้าไปซื้อหนังสือได้นะครับ
ครับผม
แล้วก็ผมก็จะมี Facebook นะครับ ก็ใช้ต้ากวินสุวรรณตระกูลเป็นชื่อเล่นชื่อจริงแล้วก็นามสกุลเลยครับ
ครับ
หรือว่าจะเข้าทางในลิงก์ Facebook Facebook ง่ายๆ ก็คือ ดับเบิลยู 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 ดอท เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช ที เอ อาร์ ที เอ อาร์ หนึ่งสองหนึ่งศูนย์ แล้วก็ พี เอ จี อี ครับ เป็นเพจส่วนตัวนะครับ
ครับผม
ก็สามารถเข้าไป follow ได้ครับ
ได้ครับผม ก็สำหรับวันนี้นะครับก็ เราก็ได้รับความรู้นะครับจากคุณต้านะครับ
ครับ
มากมายนะครับแล้วก็
ครับ
สำหรับท่านใดนะครับ ผู้ฟังท่านใดสนใจที่จะลองศึกษาเรื่องการออมหุ้นนะครับ ก็สามารถที่จะติดตามคุณต้านะครับ ไปในหนังสือออมหุ้นออมความสุขได้นะครับ ก็สำหรับวันนี้ก็ต้องขอบคุณคุณต้ามากครับสำหรับการสัมภาษณ์ในครั้งนี้ครับผม
ครับ ขอบคุณครับ
ก็
ขอบคุณครับ
ขอบคุณมากครับ ก็สำหรับเทปสัมภาษณ์นี้ก็คงจะจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ก็กลับมาพบกันใหม่ครับกับเทปสัมภาษณ์นะครับ ในการทำ online business ในรูปแบบต่างๆนะครับ กับผม Asuradech นะครับ จากบล็อก asuradech dot com แล้วสำหรับวันนี้ก็ขอฝากเพียงเท่านี้ก่อน สวัสดีครับ